สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องชีวิตในเยอรมัน Life in Germany Channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูผัดพริกปลาดุกทอดกรอบค่ะ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ เริ่มแรกเราจะไปเก็บใบกะเพราจากในสวนก่อนนะคะ ใบกะเพราสดๆเลยค่ะ เราจะนำใบกะเพรามาทอดกรอบนะคะ ทำให้ผัดพริกปลาดุกของเรานั้นมีกลิ่นหอมมากขึ้นนะคะ พอเราได้ใบกะเพราแล้วเราก็จะไปเก็บพริกเขียวค่ะ เราจะใส่พริกเขียวแล้วก็พริกแดงนะคะ แต่ว่าพริกแดงของเรามีอยู่ในตู้เย็นอยู่แล้ว เราก็เก็บแค่พริกเขียวเท่านั้นค่ะ ก่อนนำไปประกอบอาหารเราก็จะนำไปล้างให้สะอาดนะคะ เรามาดูวัตถุดิบกันค่ะว่าเรามีอะไรบ้างนะ มีปลาดุกค่ะ พริกแกงแดงค่ะ พริกซอยแดง พริกซอยเขียว แล้วก็ใบมะกรูดกระชายนะคะ แล้วก็น้ำซอสผัดค่ะ ใบกะเพราค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลย ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไปทอดกรอบเลยค่ะ ทอดจนกว่าใบกะเพราจะกรอบหอมนะคะ พอใบกะเพราของเราเริ่มมีความกรอบหอมแล้วเราตักขึ้นพักเอาไว้ค่ะ เราจะพักเขาเอาไว้ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ ต่อมาเราตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนค่ะ แล้วก็ทอดปลาดุกเลยค่ะ เราจะทอดปลาดุกให้กรอบเลยนะคะ คอยพลิกกลับด้านปลาดุกด้วยนะคะ เดี๋ยวปลาดุกไหม้ค่ะ พอปลาดุกของเราเริ่มกรอบแล้วเราจะตักพักเอาไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ นี่ค่ะเราก็จะตักพักเอาไว้ก่อนนะคะ ให้สะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ ต่อมาเราก็จะตั้งกระทะอีกใบหนึ่งให้ร้อนเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ เราจะมาเตรียมตัวผัดแล้วนะคะ ใส่พริกแกงแดงลงไปค่ะ ส่วนผสมส่วนประกอบในการปรุงต่างๆ คือแล้วแต่ตามใจที่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ว่าใครชอบทานรสอะไร ใครชอบอะไรเยอะอะไรน้อย เนื้อปลา หรือยังไงก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะว่าจะให้รสชาติออกมาเป็นแบบไหนนะคะ เราแค่มาบอกวิธีการทำคร่าวๆค่ะ พอผัดหอมแล้วเราก็จะใส่พริกลงไปนะคะ พริกแดง พริกเขียว แล้วก็กระชายค่ะ ผัดจนกว่าจะหอมอีกรอบนึงเลยนะคะ พอหอมมากแล้ว ฮัดชิ่วแล้วเราก็ใส่ซอสที่เราเตรียมเอาไว้ลงไปเลยค่ะ ซอสก็คือตามตัวอย่างนะคะ ก็จะมีน้ำมันหอย น้ำตาล น้ำปลา รสดีนะคะ แล้วก็ซอสซีอิ๊วดำค่ะ ต่อมาพอหอมแล้วเข้ากันดีแล้วเราใส่ปลาลงไปเลยค่ะ สูตรของเราจะเป็นง่ายๆเลยนะคะ จะเสร็จเร็วมากเลยค่ะ อันนี้ก็ใส่ใบมะกรูดลงไปเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็คลุกส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็จะสุกแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าปลาของเขาสุกอยู่แล้วนะคะ แค่คลุกให้พริกเขาทั่วถึงกัน ให้ทั่วถึงในปลานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะตักใส่จานเลยนะคะ แล้วก็เอาใบกะเพราที่เราทอดกรอบเอาไว้นำมาโรยหน้าเลยนะคะ เพื่อความสวยงามแล้วก็เพื่อความหอมค่ะ รับรองสูตรนี้เผ็ดร้อนสะใจแน่นอนค่ะ เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ